ไปไม่ถึงก็หมุนมา
เมื่อวานทำไปทำมาหลง
อ๋อ
หลงอะไรอ่ะ
ลงทิศ หลง
จ้าอะไรเป็นอะไรล่ะ
หลงเหมือนกัน หลงเหมือนกัน
ก็ คือกัน
FC เขารู้อยู่บอกว่า
อันไหนไลออนมนอันไหนไทเกอร์โอมอันไหนมนโอมชาแนลเนาะหลงไปหมด
แล้วแต่จะดูเอาเถอะ
โอ้
อันไหนเสือพาไปเนาะบอก
ของตัวเองอะจำง่าย เพราะว่า
ดีนะไม่เสือพามาอีก
พอรูป
เดี๋ยวพามาไม่รู้ไปไหนแล้ว
มันเป็นรูปเราไงเวลากดเข้าไปที่ช่องนะ
แล้วขอแบ่งใหญ่ขึ้นยอดด้วย
ใช่เป็นใหญ่ไว้ข้างบน
มีแบบนี้หลุดไหม
เต็มแบบบ่
ต้องพับก่อนเลย
เอา เข้าลึกๆเด้อ
ไม่ต้องพับเพราะว่ามันจะแน่นถ้าไม่พับมันไม่แน่น
พับ
ถ้า มันอันนี้ก็ใส่สองใบเลย
ใส่สองใบเลยทำ
เพราะมันเต็มเนาะ
อืม
ผมจะรู้ดีจ้า
ซ้อนใส่ซ้อนเลย
โอ้รถไม่ได้ล้างสักทีเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปบ้านเดียว คนมีเวลาล้างรถกันนะ
ข้างบนหมดยัง
เราเมื่อล้างทีไรก็จะเสี่ยง
โอ้ไม่ได้ล้างเลย
เอาให้ได้ครบทุก
ล้างแล้วเขาก็ขัด
เอาให้ครบทุกใบนะ อย่าให้เหลือสักใบนะเราต้องเต็มแน่นทุกใบ
แต่มันตังมันเหลือนี่แหละ
ตังเหลือแล้วใส่ซองได้
เอามาหลายๆใบ
ถ้าตังเหลือใส่ซองได้
ข้างละหน่อยเออ อ่ะยาก
เราต้องใส่ให้ครบทุกใบทำบุญให้เต็มใบ
ให้มันว่าง
เนี่ยยังเยอะอยู่เลยเนี่ยวาง
ย่าข้างล่างยัง
ย่อย
สอง
เหรียญบาทไปไหนเหรียญบาท
มีเดี๋ยว ข้างล่าง
มีเหรียญบาทด้วย
เหรียญใส่ในนี้ค่ะเหรียญใส่ตรงฐาน
เอาทางนี้ทางนี้
เหลือได้สามช่องแล้วใช่ไหม
นาน
ทางนี้
ทางนู้นยังไม่เต็มนะ
เต็มเลย
เดี๋ยวจะ
ภาษามาแล้วภาษามาแล้ว
จ้า แล้วมันมีกี่ใบ
อะไรที่สอนอยู่เอาออกมาให้ใส่ให้มันสวยสวยงาม
มาแล้วจากกรงไก่
มาเร็วๆนะครับเดี๋ยวใครติดต้นขอให้รวยขอให้ถูก
มาเดี๋ยวเราไปด้วยกันครับผม วันนี้ไปแดงไป
ทันไหม
มาเร็วๆเดี๋ยวไม่ได้ติดนะภาษา
ไปแดง ไปแดงไปด้วยครับวันนี้
ทันไหมทันไหมภาษาทันติดไหม
เออ ใช่ค่ะนี่เอามอเตอร์ไซค์ไปเพราะว่าเดี๋ยว นี่เสร็จเดี๋ยวคอยจะไปบ้านม่วง
เหลือกี่อันป้าป้าใช่ไหม
หมดแล้ว
คอยจะไป
มาแล้วเหรอ
สองก็มีสอง
บ้านม่วงต่อ เลยเอามอเตอร์ไซค์ไปวันนี้
นี่เต็มยังเต็มแล้ว
ติดต้นกันเรียบร้อยนะ
เต็ม
FC นี่
ติดต้นกันเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมแล้วใช่ไหมคะ
สาธุอนุโมทนาบุญกับ FC ทั่วโลกเลยนะคะ ร่วมบุญ
ภาษาก็มาแล้วนะคะคุณบ่าวมืดก็เตรียม
งานกฐินนะปีนี้เราก็ทำบุญกฐิน
ของมาแล้
หนึ่งวัดนะคะจ้ะ
ว ออกรอนะคะ
จ้ะวัดบ้านสรศรีนะคะ วันนี้สาธุ
ก็
นะท่านใดที่อยากร่วมก็โอนเข้าบัญชีวัดได้เลยนะคะวันนี้เนาะ
ลองเขย่าดูใช่ถูกต้องทวนทวนทวน
นะคะ โอ้สวยงามสวยงามยาชิหัน
อย่างเงี้ยถูกต้องแล้ว
หน้ามายาชิเออ ต้องหันหน้าอย่างนั้นสิมันจะสวย
จ้า
เออ
ก็จำปีจำปา
อืม
เอาอาหารเม็ดมาเทให้มันนะเหนียว
สาธุสาธุสาธุบุญ
นี่ไงอยู่ในกระปุก โอ้สวยงามมากเลย จำปีจำปา
อืมใครเนาะไปซื้อมา
มีแต่สีแดงกับสีม่วง
โอ้โห
มาแล้วบอสน้อย
<laughs> โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายก่อนตายก่อน สีแดงกับสีม่วงเลย
ไม่ให้ถ่าย
โอ้ ยแม่ห่วง
มาด่าลูกชายค่อยวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
รอ
ไม่ให้ถ่าย
แม่สวยแล้วเนี่ย แม่สวยแล้วเนี่ย
โอ้ชมพอชมปุ๊บถ่ายได้
เออ
สวยมาก
มาติดป้า
อุ้ย
ของป้านี่
นึกว่าหนุ่มเกาหลีมา
อืม
โอ้
ยิ้ม
อุ้ยนึกว่าหนุ่มเกาหลี
ตื่นหรือยังลูก
พี่แอนชมเกินเหตุไหมเปล่า
นิดนึงว่ะ ตื่นแล้ว ตื่นแล้ว
เดินมาสิ
รอที่รถ อ่ะมาโอ้ มาติดต้นการแล้ว
ต้องการหน่อย
ทำบุญ
เร็วเร็วเร็ว มีที่ว่างให้ไหมเนาะ
อันนี้เงินป้า10,000
ฮะ
สวยสวย
เอาฝากหน่อย
บอสน้อย
ฝากถือไว้หน่อย
บอสน้อย
เอาไปเสือมันจะได้งามค่อย
โอ้ย
เอาน้ำมนต์น้ำมนต์
ตื่นติดตีต้น
ถ่าย
น้ำมนต์มาช่วยแม่ติดลูก
ครับผม
มาช่วยแม่
ต้องการอะไรวะ
โอ้อาไปติดต้นกัน
ติดลูก
10,000
ไปติดต้นกันไป
ต้นกันติดต้นกัน
อันนี้แรกเหรอ
อ่ะ
เกือบไปแล้วเกือบจะติดแล้วติดมาแล้วเหรอ
ติดหมดแล้วอ่ะ
เอาติดมาแล้ว
จะติดไหม
มันจะทานนั่นติดกันใช่ไหม
ติดซ้อนได้ป้า
อันนี้มา
ป้าติดซ้อนได้
อ่ะไปมันติดมาข้างบนเลยลูก
อืม
สูงสูงอ่ะ
สาธุก่อนเอากระเป๋าตั้งไหนวะเนี่ย สาธุก่อนนะ ขอให้ ได้